Subscribe กดกระดิ่งสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับ อ้ายเสรีชาแนลนะครับ จะพามาจัดการต่อหัวเสือนะครับ นี่อาสาสมัครครับ <laughs> เอาภารกิจเสี่ยงตายนะครับ ภารกิจเสี่ยงตายนะครับ จัดการ ต่อหัวเสือนะครับ
เขายังไม่ทันเบิดเลย
จะได้
เป็นหยังดอก นี่มดพอนั่นดอก
จุดไฟครับ ทีมงานอาสาของเรานะครับ แลนท่านกับท่านครับแลนบ่ท่านนี่ก็
บ่มักบ่
บอกวิชาที
<laughs> เอานะครับ จัดการต่อหัวเสือนะครับเอา นะ
ลงไปทางใดอ่ะ
เอานะครับ เอา โอ้
ใช่วะ
พูนบินออกมาแล้วครับ <laughs> โอ้สุดยอดเลย นะครับ ทีมงานจัดการต่อหัวเสือนะครับนี่โอ้ อาสาสมัครครับ เพิ่นว่าเด็กกินโตอ่อนนี่ก็แซ่บเติบไปนึงเด้ นี่ครับแผนสองครับ ตัวนี้แผนแรกนะครับ
บ่ต้องสู้เด้อลูกพี่
ตัวนี้แผนหนึ่งครับ นี่แผนสองนะครับ โอ้ นะครับ ประมาณ 1,000 กว่าโตนะครับ
จุดกันไว้ข้างนอก
มันตายเลยแม่นบ่นะ
ตายมันบ่ตายมันบินออก
แล้วพวกมันบินออกเลย ฮะ มันอยู่ข้างในเต็นะ ฮะ ทีมงานจัดการต่อนะครับต่อหัวเสือนะครับเนาะนี่ โอ้นะครับเบิ้งสีซูมไปไกลๆนะครับซูมไปไกลๆนะครับ
มันสิใหม่เบิดก่อนเนี่ยเอาแบบไหนนี่ ฮะ แล้วรถ เอาอ่ะ แล้วรถเอาแบบไหน
อ๋อจะไปเหยียบข้างหลังเนาะ
นะครับต่อหัวเสือนะครับต่อหัวเสือ นะครับทีมงานป้องกันนะครับ <laughs> เอาฝ่ายป้องกันนะครับ ฝ่ายกู้ชีพกับพร้อมนะครับ <laughs> ฝ่ายป้องกันฝ่ายกู้ชีพนะครับพร้อมนะครับ พร้อมจะนำโซโรงพยาบาลนะครับ <laughs> พร้อมเอาน้ำฉีดนะครับ นะครับเพชฌฆาตน้อยนะครับต่อหัวเสือนะครับบ่ธรรมดานะครับ เราถ่ายทำการแสดงจริงนะครับไม่ได้ใช้ตัวแสดงอินนะครับเราถ่ายทำจริง นะครับ ไม่มี stand-in นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับญาติมันกัดเด็กน้อยเนาะ ต้องจัดการมันก่อนนะครับ รถ ป้องกันนะครับรถกู้ชีพนะครับกับพร้อมนะครับ
หมูนะ ฮะ
ไฟบ่ใหม่มันจะจับไปยังไงเนาะ
แรง
ไฟมัน จับได้ยังไงมันไม่เนี่ย
จัดการต่อหัวเสือนะครับจัดการต่อหัวเสือ
นั่นเดียวก็มันแล้ว
เอาอันนี้ยิงเลยเนี่ย เอาน้ำฉีดนะครับให้ ฉีดน้ำว่าเพื่อให้มัน มอดนะครับเพื่อให้มันมอดเนาะ ตกแล้วครับตกแล้วครับ เบิ้งอีหยัง อีหยังนะอีหยังนะ ด่างครับโอ้นี่ด่างนี่ครับ นี่ด่างเนาะ เอา
พูดนะพูดได้พูดได้เว้ยแม่ยังบินอยู่
ตัวอ่อนนะครับตัวอ่อน เฮ้ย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 
มีแม่อยู่
นะครับตัวอ่อนนะครับ
มีแม่บินอยู่
โอ้โหยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยังหลายด้วยครับเอาตะลุดตะลุด จุดอีก
มีแม่มันบินอยู่
นี่นะครับโอ้ นี่ครับ ของแท้นะครับตัวอ่อนนะครับ แซ่บนะครับแซ่บแซ่บนะครับ
อย่าอยู่แผงนึงติดอยู่นั่นอยู่
ตัวนี้ว่าแผงแรกครับแผงแรก
นั่นแหละกูอยู่หน้ารถอ่ะเนี่ย
เราแต่มีเราบยันหรือเปล่า
ว่าเรามีแม่มันอยู่เด้อ
เดี๋ยวเอาพูไว้
โอ้หายอยู่ตัวนี้ไหม แม่ยัง
ไป เอาเจ้า
มันของหัวจ้ะ ไฟวะ
นี่เนาะ
จอดเนี่ย
นี่แม่
จอดจ้ะ แม่นึงเดี๋ยวนี่จะหลุมมาเขา
นะครับ มันยังบ่เบิดนะครับ
ภารกิจเสร็จสิ้นพรุ่งนี้
ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
เข้ามาพรุ่งนี้ก็สบายใจ
เพราะว่าอยู่ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ เล็กน้อยเนาะ นะครับโอ้ เกือบเต็มคูนะครับเกือบเต็มคู ตัวมิ่มนะครับตัว นี่ครับตัวอ่อนนะครับตัวอ่อน ตัวอ่อนนะครับ ตัวลูกมันนะครับ
มันมาเถอะเขามูลเขาไม่เถอะ
เรื่องมันของมันผมเลย
ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
มัน